ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ข้อมูลแสดงสมบัติบางประการของธาตุสามชนิดเป็นดังนี้ นะคะ มีธาตุ A B C นะคะ จุดเดือด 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 จุดหลอมเหลว การนำไฟฟ้า การแผ่รังสีนะคะ เดี๋ยวเราดูที่การนำไฟฟ้าดีกว่านะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย น่าจะจำแนกได้ง่ายนะคะ นำไฟฟ้าได้ดีเนี่ย ก็น่าจะเป็นโลหะถูกไหมคะ ดังนั้น A เนี่ยน่าจะเป็นโลหะค่ะนักเรียน นำไฟฟ้าได้ไม่ดีนะคะอะโลหะ แต่ ถ้านำไฟฟ้าได้ดีขึ้นเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นกึ่งโลหะ โดยนะคะ โดย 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 สารกึ่งโลหะค่ะ นักเรียนเขาจะมีจุดเดือดที่สูงที่สุดนะคะ จุดเดือดสูงกว่าโลหะนะคะ จุดหลอมเหลวก็สูงนะคะ อะโลหะก็จะจุดเดือดต่ำสุด จุดหลอมเหลวต่ำสุด ส่วนการแผ่รังสีนะคะ โลหะเนี่ยจะแผ่รังสีได้อย่างต่อเนื่อง แต่สองอันเนี้ยที่เหลือนะคะ จะแผ่ แผ่รังสีอ่าไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ เราก็ทราบแล้วแหละว่า A คือโลหะ B คือกึ่งโลหะนะคะ C คืออะโลหะ เสริมอีก เสริมอีกนิดนึงนะคะ โลหะเนี่ย ก็คือจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงก็จริงใช่ไหมคะ ที่ครูบอกไป แต่ว่าจะไม่สูงเท่ากึ่งโลหะเนาะ เวลา สมบัติก็คือมันจะแข็งเหนียว เวลาที่เราเอาไปทุบอะค่ะ มันจะตีออกเป็นแผ่ออกเป็นแผ่นได้นะคะ จะไม่ค่อยแตกเป็นเสี่ยงๆ ก็คือตีแล้วเป็นแผ่นกระจายออกไป เช่นพวกเหล็ก อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นกึ่งโลหะนี่นะคะ กึ่งโลหะก็คือ B นี่นะคะ จะนำไฟ นำไฟฟ้าได้บ้างนะคะ ถ้าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเนาะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะสูงที่สุดในในทั้งในบรรดาทั้งสามอันนี้นะคะ อะโลหะจะแข็งนะคะ แต่ว่าจะเปราะ ก็คือพูดง่ายๆเช่นมันตกก็จะแตกอย่างเงี้ยค่ะ แข็งนะ แต่ว่าตกพื้นก็จะแตก หรือถ้าทุบก็จะแตกออกเป็นชิ้นๆนะคะ จะไม่นำไฟฟ้าไม่นำความร้อนนะคะ โอเคนะคะ เราจะมาอ่านโจทย์เลย จากข้อมูลข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ธาตุ A แข็งแต่เปราะ A นี่เป็นโลหะแข็งแต่เปราะไหมคะ ไม่นะคะ แข็งแต่เหนียว ไม่เปราะนะคะ ข้อสองนะคะ ธาตุ A เป็นอะโลหะไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ A เป็นโลหะ ข้อสามนะคะ ธาตุ B สามารถนำไปผลิตเป็นสารกึ่งตัวนำ B ก็คืออโลหะ เอ้ย B ก็คือกึ่งโลหะถูกไหมคะ ผลิตเป็นสารกึ่งตัวนำก็อาจจะทำได้เนาะ เพราะว่าเขาก็สามารถนำไฟฟ้าได้ได้บ้างใช่ไหมคะ อาจจะไปผลิตเป็นกึ่งสารกึ่งตัวนำก็ได้อ่ะเราเก็บไว้ก่อน ต่อไปข้อสี่นะคะ ถ้า C สามารถนำไปยืดออกเป็นเส้น ถ้า C นี่คืออโลหะถูกไหม ถ้าทุบก็คือแตกออกเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ยืด ยืดไม่น่าจะได้ เพราะว่ามันไม่ได้เหนียวเหมือนโลหะนะคะ ข้อนี้ก็ผิด ดังนั้นตอบข้อสามค่ะ